แรงบันดาลใจอีกอย่างนึงของของคุณสืบก็คือ ความ เป็นลูกผู้ชายของแก ความแมนนะ ซึ่งหาได้ยากในวงการราชการไทย หมายถึงกล้าวชีวิตเข้าแลกเพื่อที่จะรักษาผืนป่าไว้ ซึ่งการกระทำนี้มัน มันชัดเจนแล้วมันก็ แล้วมันก็อิมแพค แต่พูดถึงการกลับไปสู่ธรรมชาติอ่ะ มันก็ ยากไหม เคย เคยแบบคิดว่าอยู่ประเทศไทยเนี่ยนะ ปลูกข้าวปลูกผักกินเอง น่าสนใจ ซึ่ง แถวแถว ที่โรงเรียนของลูกชายเขาก็ทำกันนะ ปลูกข้าว ปลูกผักอะไรเงี้ย ประเทศ ประเทศเรามีดินที่ดีไง น่าจะ อยู่รอดกันได้โดยที่ โดยที่ ไม่ต้องใช้วิถีที่มันบริโภคกันเกินไปแบบเนี้ย เรารู้สึกว่าเรามาผิดทาง ประเทศไทยนะ ประเทศไทยมาผิดทางแบบ อย่าง เยอะเหมือนกัน ผิดทางเยอะ แล้วถ้าจะหันหลังกลับ จะทันไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันอีกแหละ รู้สึกว่ามีต้นไม้ใหญ่อยู่ที่ไหนที่นั่นจะสวย โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย สวยขึ้นมาเอง เลยต้นจามจุรี ดูอย่างที่สวนรถไฟ มีปุ๊บสวยทันที มีต้นเดียวก็สวย มีเยอะๆก็ยิ่งสวย